สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอการสอนการเพิ่ม Hatch เข้าที่ตัวโปรแกรม ProgeCAD นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เรา มีไฟล์ Hatch นะครับที่เป็น .pat อยู่นะครับ แล้วเราต้องการนำเข้าที่ตัวโปรแกรม ProgeCAD นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเข้าที่การตั้งค่านะครับหรือ Option นะครับพิมพ์ op Enter ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วมาที่หัวข้อที่เป็น Path File นะครับ เสร็จแล้วมาที่ตัว Hatch Pattern นะครับ คลิกตรงที่ ตัวบวกนะครับ drop down ลงมานะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วผมมาที่โฟลเดอร์ที่สองนะครับ ผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ Open Folder นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟล์ Hatch ของเราที่เป็น .sld หรือว่า .pat นะครับ หรือ .pat นั่นเองนะครับ ที่ตัวโปรแกรมมีอยู่แล้วนะครับ คราวนี้นะครับวิธีการที่ผมต้องการนำเข้ามานะครับ ผมเปิดไฟล์ Hatch ของผมเองนะครับ เสร็จแล้ว ผม Copy นะครับ หรือลากลงมาได้เลยนะครับ ตัวนี้วาง paste ที่ไฟล์นะครับอาจจะเห็นว่าไฟล์ Hatch ของผม ที่เป็นตัว นี้ได้เข้ามาอยู่ที่ตัวโปรแกรมแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เรา ปิดได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วปิดโปรแกรมเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ อ่านะครับพอเราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่คำสั่ง Hatch นะครับ คือตัวนี้ นะครับอ่าเสร็จแล้วดูตัวชื่อ Hatch ของเราที่เรานำเข้ามานะครับว่า Hatch ของเรามีไหมนะครับ อ่าหรือว่าเรากด drop down มาที่ Custom นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Hatch ที่เราเพิ่มเข้ามาหรือนำเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ add Hatch เข้าที่ แบบงานของเราได้เลยนะครับ วิธีการนำ Hatch เข้าสู่ตัวโปรแกรม ProgeCAD นะครับ